พี่ นี่ เป็นไงหุ่นน้องตัวใหม่เจ๋งส่งชื่อเจ๋งแล้วป่ะนะ
เจ๋งเดี๋ยวเอาหุ่นของน้องเนี่ยเข้าที่เลย
ท่าไหนอะพี่บอกมาเลยท่านี้
โอเค ขาหน่อยขาหน่อยขา
พันอ๋อมันติด นี่
ไงเจ๋งเนี่ย
โอ้ได้ดู
รูปนี้สวย
โอ้นี่รูปนี้รูปนี้สิรูปนี้โอ้โห นี่แหละเด็ดแน่
เนี่ย
โอ้ สวยทุกรูปเลยพี่
ยัง ไปเลยยัง
ปล่อยแยมนะเค
ร้องยาม
ปล่อยแยมนะเคสิ่งที่เคทำกับแยมมันเกินไปนะ แยมรับไม่ได้อีกต่อไปแล้วอ่ะ
แค่อยากให้ยามอยู่เคแล้วหัวร้องยามไปไหนเลย อย่าไปไหนเลยยาม ยาม
ใช่เหรอคะนาย ใคร
ยาม มันเป็นแค่หุ่นนะยามมันไม่ใช่คน
คิมไม่ใช่หุ่นนะคะคิมเป็นคนก็นายบอกคิมเองคะ
ยาม ยาม
พอมาที พอมาทีฉันรับไม่ได้ต่อไปแล้ว
ยามอยู่เคยามยาม ยาม
นายไม่เดินตามออกไปเหรอคะ ถ้าเป็นในหนังรักที่คิมเคยดูนะนายต้องเดินตามเขาออกไปแล้วนะคะ
เนี่ย บอกแกเนี่ย ยาม
เฮ้ยพี่นี่เจ๋งถามจริงเหรอวะ พี่เนี่ยมันยังไม่เลิกคิดถึงแฟนเก่าอีกเหรอลืมไม่ได้เหรอผู้หญิงลืมยากว่างั้นเหรอโอ้โถเอ้ย นี่ผู้หญิงนะเจ๋งจะบอกให้สมัยเนี่ยผู้หญิงอ่ะไม่ตายก็หาแทบตายสำหรับเจ๋งนะโอ้ยนี่จะไปทางไหนนี่โอ้โห ลุมตรึมตรึม ไม่อยากจะคุย
เครียดว่ะเจ๋ง ชนแก้วเลย
โอ้เครียดอะไรนักหนาแล้วพี่เอ้ย นี่ พี่จะถามจริงเหรอ พี่ไม่เบื่อมั้งไง กับไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ย ฮะ มีอะไรดี โห พี่ เชื่อเจ๋งเชื่อเปล่านี่ดูหน้าดูจากสายตาเชื่อเปล่าเชื่อเปล่าโหถ้าเกิดเชื่อเจ๋งนะพี่ไปหาหุ่นตัวใหม่เลยดีกว่ารับรองเจ๋งเด็ดกว่านี้แน่นอนเชื่อเด็
เฮี้ยนะ นี่มึงเฮี้ยคนแล้วเนี่ย
เอ้า
มีแต่คนชวนกูให้ซื้อหุ่นใหม่ ตังค์ไม่มีจะแดกเลยว่ะเจ๋งตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งพูดคำนี้ว่าตังค์ไม่มีจะแดกไม่มีจะแดกโอ้โห เดี๋ยวมันจะสมพรปากพี่ห้ามพูดเพราะว่าพี่อย่าลืมตอนนี้ของถูกและดีมีในโลกแล้วอันน่า มา สบายอยู่แล้วโถ่ ทำไมแค่นี้ เออพ่อบอกเลยนะ แล้วเขาไม่ถึงอ่ะเฮ้ยคือโถ่ <laughs> งั้นพี่รอแป๊บหนึ่ง ได้เวลาละ
อืม
รอแป๊บหนึ่ง
อืม
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณหมอนะครับ <laughs> ผมเจ๋งนะครับแหม ไม่ได้เจอกันตั้งนานโอ้โห พอดีก็สุขสบายดีไงครับ ฮะฮะใช่ครับใช่ ครับครับตอนนี้ขนยาวแล้วครับจะต้องตัดนะฮะ <laughs> ฮัลโหล นั่นหมอไฟเหรอครับ นะ หมอตัดขนหมา <laughs> ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ <laughs>
ไอ้เจ๋งเอ้ย จะได้เรื่องมาบอกเนี้ย
โอ้โหแหมมันตื่นเต้นไงพี่ต้องมอบสิ่งดีๆให้กับพี่เนี่ยมันต้องตื่นเต้นหน่อยโอ้โห เอาใหม่ไม่พลาดนะนี่แน่ ติดแล้ว ฮัลโหล สวัสดีครับ หมอไฟใช่ไหมครับอันน่า จำผมได้เปล่าเสียงแบบนี้รู้ว่าใคร เจอครับเจ๋งเองครับ คือแบบว่ายังไงฮะช่วงนี้แบบว่า อยากจะได้แบบสินค้าอะไรใหม่ๆสักหน่อยมีไหมฮะ อ๋อ มีอะครับโอ้โห แต่ขอบอกเลยครับเรื่องเงินเนี่ย ขอแบบถูกและดีมีไหมฮะ นะ โอ้ยมีเลยครับ <laughs> ดีดีครับงั้นจัดไปเลยครับหนึ่งที่สำหรับพี่ชายของผม <laughs> ครับ เดี๋ยวอย่าลืมส่งมาแล้วนะอ๋อดูก่อนได้จัดไปครับ <laughs> เรียบร้อย
จริงเหรอวะ
พี่คอยดูนี่น้องเจ๋งคนนี้จะมอบสิ่งดีๆให้กับพี่คนนี้ของเจ๋ง
โอ้โห
คอยพบกับสุดยอดอภิมหาอลังการงานสร้าง108,900เฮ้ย
มีไหม
ชนดีกว่าพี่ชน ชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โทรศัพท์สั่น
ยอด
กดดู โอ้สั่นเลยสั่นเลยเฮ้ยสั่นเลยโอ้โห
ขอดูบ้างดิวะ
นี่ มันนะ ดูแล้วทำใจไว้ได้หนึ่งสองสามไป โอ้โห เป็นไงเป็นไง บอก
รุ่นใหม่นี่มันเจ๋งจริงนะวะ
อ๋อ รุ่นใหม่ใหญ่กว่าและสวยกว่า สุดยอดละ จะไปง่วงแล้วคนนี้แล้วตัวเอ้ย อ่ะพี่ขอชนหน่อย อีกสักหนึ่งครั้ง
สุดยอดเลยเจ๋ง
สำหรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา พี่จะกลับก่อนดีกว่า
เอาไปแล้วเหรอวะ
ไม่ไหวอ่ะ เห็นหุ่นเมื่อกี้แล้วบอก โอ้โห
โอเคขอบใจมากเว้ยเจ๋ง
โอเค
นะจะเจอกัน
เจอกัน
เจอกัน
โอ้ย